การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่มีลิงและแมวที่เป็นเพื่อนกันพวกเขาอาศัยอยู่ในป่าและมักจะหาอาหารด้วยกัน วันหนึ่งพวกเขาพบชิ้นชีสอยู่บนพื้นและต่างก็อยากกินมัน
ดูสิ ชีส ข้าจะกินมัน
ลิงพูด
ไม่ข้าเจอเองข้าจะกิน
แมวตอบ ลิงและแมวเริ่มโต้เถียงกันว่าใครควรได้กินชีส ลิงเสนอว่าพวกเขาควรแบ่งชีสกันแต่ต้องทำอย่างยุติธรรม
ข้าว่าพวกเราควรแบ่งชีสกันแต่ต้องทำอย่างยุติธรรม
ลิงพูด แมวเห็นด้วยกับแผนของลิงและตัดสินใจทำตาม ลิงเริ่มแบ่งชีสเป็น2ชิ้นแต่ทำให้ชิ้นหนึ่งใหญ่กว่าอีกชิ้น ลิงกินส่วนที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยเพื่อทำให้ชิ้นเท่ากันแต่ก็ยังไม่เท่ากัน
โอ้ ยังไม่เท่ากันข้าจะลองอีกครั้ง
ลิงพูด ลิงกินอีกจนในที่สุดเหลือแค่ชิ้นเล็กๆ2ชิ้น
เอาละตอนนี้เท่ากันแล้ว
ลิงพูด แมวรู้สึกโกรธที่ลิงกินชีสเกือบหมด
เจ้าลิงเจ้าเล่ห์เจ้าโกงข้า
แมวโกรธ ลิงหัวเราะอย่างร้ายกาจและไม่ใส่ใจความโกรธของแมว
ข้าก็แค่ทำให้ชิ้นมันเท่ากันก็เท่านั้นเอง
ลิงหัวเราะ แมวตัดสินใจไปหาสัตว์อื่นในป่าเพื่อขอความช่วยเหลือ แมวพบสิงโตและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้สิงโตฟัง
ข้าถูกลิงโกงช่วยข้าด้วย
แมวเล่า สิงโตโกรธมากและตัดสินใจไปหาลิงเพื่อสอนบทเรียน ลิงเห็นสิงโตมาและกลัวมากรีบขอโทษแมวและสิงโต
ข้าขอโทษข้าไม่ควรโกง
ลิงพูด สิงโตสอนลิงว่าความยุติธรรมสำคัญที่สุดและไม่ควรโกงเพื่อน
จงจำไว้ว่าความยุติธรรมสำคัญที่สุด
สิงโตกล่าว ลิงและแมวเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้และกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ข้าขอโทษนะข้าจะไม่โกงเจ้าอีกแล้ว
ลิงกล่าว
ข้าก็จะยกโทษให้เจ้า
แมวตอบ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความยุติธรรมเป็นสิ่งสำคัญในการรักษามิตรภาพอย่าพยายามโกงหรือหาผลประโยชน์จากผู้อื่นเพราะจะทำให้เราเสียเพื่อนและความไว้วางใจ